ค่อยไปตัดลบได้ เอาสาบประกอบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายทั้งหลายครับตอนนี้อยู่กับส้มแบ้ Channel แล้วก็นุ่มนิ่มหวานใจส้มแบ้เหมือนเดิมครับผม วันนี้ส้มแบ้พามาเดินเลาะตลาดอำเภอวานรนิวาสครับผม บ้านเกิดลุงพลนี่แหละเนาะก็ มาดูว่าตลาดอำเภอวานรนี้จะใหญ่แค่ไหนและจะมีของกินอะไรเยอะแยะมากมายหรือเปล่าไปเดินเลาะเดินชมตลาดกับส้มแบ้แล้วก็นุ่มนิ่มเลยครับผมติดตามไปกับส้มแบ้ครับผม ถึงแล้วครับผมตลาดอำเภอวานรนิวาส ตลาดอำเภอวานรครับผมก็เป็นตลาดใหญ่ ข้างหน้าก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนี่โอ้ ไป เราไปดูว่ามี อะไรกินน่ากินบ้างไหมตลาดอำเภอวานรนี้ โอ้โซนฝั่งนี้จะเป็น ผลไม้ ครับผม ฝั่งนู้นจะเป็น อาหารพื้นบ้าน ไปตามไปดู ว่ามีอะไร โอ้ โอ้ ถุงเจ้าบ้านไปเขียนนี่เบะ
ละร้อย
ถุงละร้อย
จ้า
โอ้อันอันนี้อหย่างอันนี้
เขียดขาค่ำอ่ะนะ
เค้กขาค่ำ
จ้า ถุงละห้าสิบบาท
เจ็ด ถุงห้าสิบบาทเนาะ นี่ถุงละร้อยเนาะนี่เบะเนาะ โอ้
อะไรแม่ทั้งหมดหาหกจ้า
อืมหกจ้ามคุณบนนี่ เขียดขาคำ มาแล้วครับ มะม่วงมาแล้วครับมะม่วงน้อย มันจะส้มเนาะ โอ้ ฝั่งทางนี้ก็มี
จ้า
เนื้อปลาตอง
ลาบจ้าอันนี้อันนี้ส้มมันจ้า
ส้มมัน
เออส้มปลาตอง
โอ้ส้มปลาตอง <laughs> ผมก็ว่าส้มมันเนี่ยได ส้มปลาตองเนาะ
อืม
โอ้นี่ อันนี้
หนังเค็ม
หนังเค็มเนาะหนังเค็ม นกกระทานกกระทา เออ
ปลาคอหน้าจ้ะปลาคอ
ยอด โอ้อันนี้อันนี้ก็
อันนี้เป็นไต้มาจ้ะ
ไปไต่มาเมื่อคืนนี่บดนี่เนาะ
ได้เสียงป้วนข้างเอา
เอาจากบ้านนี่เป็นนี่จากบ้านนี่
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดกองเท่าไหร่เนาะ
จ้าอันนี้ห้าสิบบาท
เฮ็ดกับกองละห้าสิบกัน
ไปหาเอา
โอ้นี่ปลาคอปลาคอตัวนี้
ปลาเป็ดจ้ะ ปลาธรรมชาติ
อืม
ปลาหาว
หน่อทุ่งเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ร้อย
ถุงร้อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ปลาไหลก็หกสิบบาท
ห้าสิบ
หกสิบเนาะ อืมปลาไหลก็หกสิบ
ไปปลาเป็ดไก่เอาไม่ไหนปลาไม่ไหน
โอ้ผักหวานกับกองบักใหญ่เลยเนาะ
ซอยนะจ้า
กองเท่าไหร่ผักหวานเนาะ
กองละห้าสิบ
ห้าสิบเนาะ เออหน่อไม้กันไหม
เอาไว้ห้าสิบบาท
หน่อไม้ก็ห้าสิบเนาะพี่เนาะ อืม หนูพุกกับตัวบักใหญ่นึง มีทั้งหนู มีทั้งไก่ โอ้ หอยถุงเท่าไหร่หอยนี่
หอยห้าสิบ
หอยก็ห้าสิบเนาะ โอ้ครับตลาดใหญ่ตลาดใหญ่ตลาดอำเภอวานรนิวาสตลาดใหญ่ คนเยอะเต็มเลยคน โซนนี้จะเป็นของอาหาร อาหารของป่าเออเส้นนี้ก็ไป เดินลอกกันเดินลอกกัน โอ้ยครับผมมาพริกมาคิดไหม ถุงยี่สิบบาท ทุกอย่างยี่สิบ เขือเทศ ข้าวโพดข้าวโพดโอ้อันนี้ นั่งนะพี่เนาะ ข้าววัว ถุงเท่าไหร่เป็นเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเนาะ อืม ฮะ แกงหน่อไม้บ่ เอาเป็นจานไปเลยหรือเอาเป็นเรื่องนี้ บ่เอาไปแกงเอาบ่เอา เอาเลย บ่ ได้แล้วก็ได้สบายเอาเลย แบบนี้ไปห้องกับ แกงเลยก็ได้เออ โอ้ผักหวานกับของบักใหญ่นะ ผักหวานกับห้าสิบเนาะ อืม อ่ะ ได้แล้วครับผมได้ แนวกินแล้วเฮาแกงหน่อไม้แล้วเฮา
ตอนเที่ยง
เออเมนูแกงหน่อไม้จัดต่อไป อีกสักหนึ่งคลิป โอ้หน่อไม้เอามาใส่ไปเนี่ยหน่อไม้เลี้ยงนี่เนาะ อืม ไปไปเราเดินต่อ ก็ได้นุ่มนิ่มได้หน่อไม้แล้ว ก็จะเดินต่อว่ามีอะไรบ้างทางนี้ก็มีอาหารทะเลครับ เป็นปลาทูเป็นกุ้ง โอ้ของกินเยอะแยะเลย ของกินเยอะแยะเลย ขนมจีนด้วย เอายัง เจ้าของหวาน เจ้าเก่าเลย
อยากเลยล่ะ
อยากในร้านละ
เออ
นี่แบบนี้
เออเอาตัวนี้ละ
จ้า
โอ้ขายดีป่ะครับเนี่ย
อันนี้สองอัน
อ่า มันเป็นไง
อืม
น้องโคใส่อะไร
ตะโกแห้วค่ะแห้วกระป๋อง
เนาะ ไอ้ปอเปี๊ยะถุงอะไรปอเปี๊ยะนี่เนาะ
โอเปียมีสามสิบมีห้าสิบค่ะ
อ๋อ
อันถุงเล็กมีสามสิบอันใหญ่มีห้าสิบ
บ่
เขาเขาเลย
เจ็ดสิบบาทจ้ะ
บ่เอาปอเปี๊ยะใส่อีกอันนี้เป็นร้อยเลย
จ้า
สามสิบ
อืม ไม่ให้ผอม เราจะอ้วนต่อไป
พอดีเนาะ
<laughs> พอดีครับพอดี
ค่ะ
โอ้นะครับ
พอดีพอดีเท่านี้
พอดีเนาะ
เพิ่นยังบ่รู้จักว่าเอาปอเปี๊ยะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ ไปไป โอ้นี่เขาเขาเคียบตัวนี้
นี่
อืม โอ้นี่
ฟิล์มชอบมาก
เออเออเอาสัก
สามห้าบ่พี่
สามถุงห้าสิบบ่
จะเอาสาม
โอ้ เมนูข้าวเขียบ
สีเฉยสีมันม่วงสีหัวจักจันแม่หาสิบบาท ได้เลยค่ะแม่
โอ้มีฮอนดอกหวายหวายถุงอะไรพี่เนาะ
ไว้หาสิบบาทจ้า
หน่วยห้าสิบบาทเนาะ
จ้าอันนี้ก็หาสิมันเป็นไว้หน้ามันเป็นไว้ธรรมดาเฮา
อ๋อ อ๋อหวายดำหวายธรรมดาพี่
ไว้น้ำนี่เป็นแบบไหน
มันสิขมกว่าอันนี้นิดนึง
อ๋อตัวนี้จะขมกว่าเนาะ โอ้อันนี้อย่าง สองจี บ่อันนี้ สามจี
สามจี
เออ
สี่จี
เออระบบ สี่จี
เงินทอนกัน
จ้า
ตลาดอำเภอวานอน
ปูดำสดของเด้
โอ้
ปูเพี้ยข้างล่างเด้
ครับผม
ขายหมดเลย
ไปไปเอา ครับ โอ้ครับผม ตลาดเยอะแยะ คนก็เยอะอืม คนเยอะคนเยอะโอ้นี่ปลาครับผม อันนี้ปลาอย่างปลาดุก โอ้นี่หวกตัวนี้หวกก็มีจานอะไรหวกนี่เนาะ
ห้าสิบบาท
หวกก็ห้าสิบบาทเนาะ
จานละห้าสิบบาท
หวกหวกเลี้ยงบ่ครับเนี่ย เลี้ยงบ่
เลี้ยงละค่ะ
อ๋อเลี้ยงเนาะ
ทุกวันนี้ไม่มีของธรรมชาติแล้วค่ะ
เออกบก็จะกบเลี้ยงเนาะ
จากเลี้ยงค่ะ
กบก็กบเลี้ยง
ไม่มีธรรมชาติ แต่เลี้ยงค่ะ
ไปไปโอ้พี่ครับยังปิดเป็ดอยู่เลยเนี่ยหวกยังปิดเป็ดอยู่เลยเนี่ยสุดยอดเลย
ค่ะหลายจะลดออกสักอย่าง
โอ้
รถรถดักแด้
คัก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 มีแต่แนวกิน อือหือไอ้นี่ต้นนี่ใหญ่เลย เห็นไหมนี่ อะไร เห็นบ่
ไม่งาม
อืม
เอาไม่ใช่แกงอะไร
ใส่ก็ใส่แล้วเอาละบ่
ห้าสิบบ่แม่
โอ้ได้ได้เยอะแยะเลย
ได้เยอะแล้ว
ไหนหาหน้ามาโชว์เลย โชว์ดิ เอาเอาผ้ามาหน่อยจะได้โชว์หน้าปก ผ้าปิดจมูกนะ ไม่เป็นไร ไปไปเดินต่อฝั่งนี้ อ๋อฝั่งนี้ก็จะสุดแล้วครับสุดแล้ว ก็นู่นเลยเป็นผักเหมือนกันมียานาง เรามาดูข้างในดูข้างในชึบชึบ โซนนี้จะเป็น โซนผักโซน เนื้อเนาะ เป็นอาหารสดอาหารสด เป็นเนื้อเป็นไข่โซนนี้ ตลาดวานรนิวาสตลาดใหญ่อยู่ได้พี่น้อง ผมแม่ค้าก็ใจดีใจดี ใจดีมากๆยิ้มแย้มแจ่มใส
ก็ตลาดวานอนนะที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
หืม
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งวันนั้น
อ่านี่ใช่ใช่ใช่ไปไปฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นโล่ลูกชิ้น ครับผม มีหมูยอด้วย ถุงยี่สิบบาทฮอทดอก อ๋อนี่ส้มตำนะครับผมส้มตำ อะไร โอ้โหโซนนี้โซน ของหวานนะครับโซนนี้โซนของหวานเลย นี่
เอา เปลี่ยนเมนูให้เขาเลยสิ
เป็นโซน ขนมเป็นโซนของหวานเลย
ห้าเก้าห้าตัวไหนไปตามหาเก้าหาเลยบริเก้าหากับประกันขึ้น
โซนของหวานฝั่งนี้ไหม
ไก่ตัวละห้าสิบบาทตัวละร้อยไปนี้ยามันถือว่าจะได้หน่อย
โอ้ทางนี้ของหวานเยอะแยะเลยได้นี่ อันนี้อะไรนี่ อ๋อ ครับผมของหวานเยอะแยะเลย โอ้เฮ็ดเป็นถุงน้อยครับเนาะเพิ่นขายจังไดเนาะนี่เนาะ ของหวานเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผลไม้แล้วก็ อาหารแห้ง ปลาหมึก โอ้ได้หลายอย่างครับผม ก็วันนี้พามาดูตลาดอำเภอวานร ของกินมากมายเลย เราก็ได้ ได้หน่อไม้ เออ ได้หน่อไม้เนาะ
แต่น้อย
ก็ มี
มี
มีอะไรบ้าง
อันนี้เขาเรียกข้าวข้าวเขียบ
เออมีข้าวเกรียบ
แล้วก็
ข้าวเกรียบแผ่น
อันนี้ของส้มแบ้
เออมีของหวานแล้วก็มีปอเปี๊ยะทอด
แล้วก็ ก็มีหน่อไม้
หน่อไม้
กับเห็ดจะไปแกง
เออ
ตอนเที่ยง
กินเออแกงกินตอนเที่ยงนี้เนาะ ฝั่งนี้จะเป็นผลไม้เนาะ แล้วเมื่อกี้เราพาเดินอ้อมเส้นนู้นไปนู่นเลย
ไป ไปซื้อแล้วอยู่แกงหน่อไม้อยู่ตลาดไม่อร่อยมันไม่เห็นใจ
อืมเดินอ้อมไปเส้นนู้นเลย แล้วก็โค้งมานี่ ตลาดใหญ่ครับตลาดใหญ่ตลาดใหญ่อำเภอวานรครับผม ของกินเยอะแยะแม่ค้าก็ใจดีครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักครับน่ารักน่ารักวันนี้เราก็ได้ของกินหลายอย่างเลย เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปจะทำคลิปแกงหน่อไม้ฝีมือนุ่มนิ่มให้ดู ว่าจะเป็นยังไงหน้าตาจะน่าทานแค่ไหน ครับผมไปซื้อผักบ่ผักอะไร
ผักสะเนีย
เฮ้ยเขาแถมอยู่ในนี้บ่มีบ่
ผมมีผักสะเนีย
อ๋อโอเคสัน ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้อะไรเพิ่ม
ได้ค่ะ จะไปแกงใส่หน่อไม้
บ่มีอะไรนะมีขนม
ไม่ได้มีกะทิ
บ่ <laughs> บ่ไปเอาผักได้มีกะทิโอเคครับผมเราก็ได้ของครบแล้วไป กลับแล้วเท่านี้ ก็ได้หลายๆอย่างอยู่ครับผม ก็จะทำไปทำอาหารกินกัน ก็โอเคครับผมคลิปนี้ ก็ขอลาแล้วครับผม คลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปไหนติดตาม รับชมได้เด้อพี่น้องป้องไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ